วันนี้ช่างเอคอกซิ่งจะมารีวิวคอกเต็มรูปแบบของไฮลักซ์แชมป์ช่วงยาวนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาชมครับ หนึ่ง อันนี้ช่างเอจะกุตีนเป็ดข้างในนะครับ ข้างในนี้จะเป็นกุตีนเป็ด powder coat นะครับ อันนี้ตีนเป็ดหนาสามมิลนะครับ ช่างเอกุกุเป็น ข้างข้างล่างข้างซ้ายขวาหน้าหลังเปิดได้ปกตินะครับ มาดูข้างครับ อันนี้เป็นการข้างของช่างเอนะครับ ช่างเอขึ้นเองนะครับ เป็นการข้างพ่นสี powder coat นะครับ อันนี้หน้าหลังนะครับ ต่อด้วยแหลก อันนี้แหลกตรงรุ่นนะครับของช่างเอนะครับ แข็งแรงนะครับ รับน้ำหนักได้เต็มที่ครับ อันนี้พามาดูกันชนท้ายครับ อันนี้จะเป็นกันชนท้ายเหยียบขึ้นลงนะครับ อันนี้เปิดฝาท้ายได้ไม่ติดนะครับ พอเราเปิดฝาท้ายปุ๊บก็จะ อันนี้เปิดฝาท้ายได้ปกตินะครับ มันจะไม่ติดนะครับ เราทำระยะห่างพอดีนะครับ เปิดฝาท้ายได้ปกตินะครับ เราทำคอกแบบนี้ฝาท้ายเปิดได้ปกตินะครับ ตัวนี้เสียบเข้าออกได้ครับ เสียบเข้าออกปกตินะครับ ทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ของไฮลักซ์แชมป์ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อช่างเอคอกซิ่งได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า แปด นะครับ รับทำงานทุกชนิดที่ลูกค้าต้องการนะครับ สวัสดีครับ